เป็น10ล้อดำสองเพลาค่ะ คันต่อไปนะคะเป็น FM1J ค่ะ FM1J นะคะ ราคาอยู่ที่ 760,000 บาทค่ะ 260 แรงนะคะ FM1J ค่ะ คลิปนี้มากันแบบ เร็วๆนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ เป็นล็อกกี้ 240 แรงนะคะ วางหัวเดก้าค่ะ ราคาอยู่ที่ 690,000 บาทค่ะ เป็นเครื่อง 240 แรงนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 นะคะณรงค์ซื้อขายรถมือสอง ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ